เอานัวๆบ่ลูก ลูกสาวบอกนัวๆแม่ก็จัดเต็ม3ทัพพีซะก่อน สุกแล้ว ชิมจักหน่อยกัน สุดยอด แล้วแล้วมากินน้ำกันได้จ้าเด้อ เบิ่งแน่ โอ้ยสวยอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ ไปหาหมอกินพ่อเฮา
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มามื้อนี้ กิน แบบบ้านๆอีหลีมื้อนี้
ไปอันคลองม่อน ไปบ้านสวน
แม่น
ได้หน่อไม้มากก็เลยจัก อันย่ำทีละเล็กทีละน้อยลูกค้าว่างก็เฝ้าย่ำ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 สุดท้ายก็ได้แกงมาจ้ะมา
แบบมังสวิรัติเลย
จ้ะ <laughs> มีเห็ด หูหนู บักอือบักฟักเฮานี่แหละจ้ะ
โอ้ย
ผักขานี่ล่ะ
มื้อนี้ขอเป็นมังสวิรัติพี่น้อง มื้อวานก็ บ่ได้ลง
<laughs>
<laughs> ฝนห้ำหมอ
เอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมันคือ หอมห่วยๆแท้ โอ้ยฮ้อน <laughs>
แกงใหม่กับแจ่ว
เกี๊ยวแมงดาได้พ่อ
กินจำเหลือพ่อแล้ว แล้วแรง
เกี๊ยวแมงดา ขึ้นดังเลย <laughs>
แกงหน่อไม้ ทุกมื้อนี่ก็ หาใช้ก็ได้ครับ หน่อไม้ขอให้ นี่อยู่น้ำตลาดก็มีปลูกเองก็ได้
โอ้มันขึ้นเองไม่ได้พ่อมันหวานกลัว เก็บสดๆพร้อม
อันนี้มาจากบ้านสวนสองกอ
สองกอกินได้หมดปี
กินเบิดปี น้ำหดเอา
<laughs>
เมื่อขึ้นตลอดครับ เอาเฟืองปูไว้น้ำหวน หน้าแล้ง
สองสามมือยางไปเบิ่งเต็มเลยละพ่อเนาะ
แม่น
เต็มก่อเลย
มันอยู่บ้านเฮาก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งครับผม หน้าแล้งเฮาก็เอาฉีดน้ำใส่จักหน่อยเอาเฟืองโหไว้
เพิ่นเอาหน่อไม้หยังนี่พ่อ
อันนี้ก็หน่อไม้ไล่
บ่กลับไปบ้านเฮาปลูกอันนี้เนาะจัก2-3กอเนาะ
แม่น กอเดียวก็พอกินเนาะสองคนหนึ่ง
หาพี่หาน้องไปเด้ <laughs> ไปยามเด้ คันยายน้องกลับไปอยู่บ้านล่ะ FC ไปยามสิแกงหน่อไม้สู่กิน
บ่ดอกซุมื้อนี้เขาเจ้าปลูก
<laughs> อืม บ่ไง อืม
อยากกินหยังก็ปลูกเอาทุกมื้อ อยากกินหยังก็เลี้ยงเอา พวกกบพวกเขียด
เราเฮ็ดเองมันก็แซ่บไปจั่งหนึ่งมันตามใจปาก <laughs>
หน่อไม้จังซี่ ต้มบ่โดนเลยครับผม ต้มแป๊บเดียวจืดเลย
บางคนเพิ่นคั่วเอาเด้พ่อ ก็น้ำหยอดเอาคั่วเอาพะนะ ยายน้องก็ต้มไปก่อนล่ะเพราะว่าห่าเด็กน้อย ลูกหลานกินนำ
มันกรอบจังซี่เอาไปเฮ็ดแบบอาหาร ไทยๆก็ได้ครับผมพวกผัดพวกทอด ได้เบิด หน่อไม้บ่คือหน่อไม้สมัยโบราณบ้านเฮาตะกี้ บ้านเฮาตะกี้โอ้โห ขมต้มสามน้ำสี่น้ำจากมันเป็นหน่อไม้
อืมมันขม
หน่อไม้ป่าเนาะ
หน่อไม้ไผ่ป่าแม่พ่อน้ำหลายๆแม่ขม ขม ทั้งกินทั้งไห้ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นกินบ่อั่น
มันขมมันเผ็ดเด้
เพิ่นต้มบ่จืดเด้
บ่แล้ว แต่ขี้เหล็กมันก็ต้ม ไว้อัน น้ำมัน นี่เด้อ ให้แค่มัน มีติดขมจังหน่อย
ว่า
มันบ่ติดขมมันบ่แซ่บเพิ่นว่า เพิ่นกินแบบนั้นน่ะวะแล้วแต่ผู้วิพากษ์เนาะครับผมก็จะว่ากัน
<laughs>
แต่สมัยกี้เนี่ย ก็มีแกงหน่อไม้นี่ก็ มีผักหนอก ใบบักลิ้นไม้เผา
เออเพิ่นเป็นหยังคือกินผักหนอกใส่อั่นแกงหน่อไม้
มันเข้ากัน
บ่
ผักหนอกมันเป็นยา หน่อไม้เนี่ย เพิ่นว่ามันอิหยังล่ะ ตามหลักวิชาการการกินหลายก็บ่ดีนะแซ่บบ่โหบ่หีกันนะ
บ่ อ๋อ
พวกนี้เขาก็สิแก้กัน
ผักหนอกมันแก้ร้อนใน
แก้ฮ้อนใน
อ๋อ
นี่แก้กันครับผม เป็นภูมิปัญญาของ ชาวบ้านเฮา ผักนอก กับยอด อัน ยังอะ ใบละกาไหม บ่กินหมากมันเด้กินใบมัน
กินใบมันบ่
มาเผาไฟจังหน่อยกินกับแกงหน่อไม้โอ้ยคักตัว ทั้งอันผู้ไทยทั้งไทยย่อเพิ่นเฮ็ดดีตัว แกงหน่อไม้แซ่บ อยู่นำน้ำปลาแดกอันนี้ก็น้ำปลาแดกจากสารคามก็แซ่บเนี่ย
มันใส่หยังผักสะแงะแหม
ใส่ผักกระแยงเนาะ
<laughs> แต่ก็กินไปกินมาก็แซ่บเลย
ใส่ผักกระแยง ผักกระแยง
บ่
ผักกระแยงผักกระแยงแห้งๆ
มื้อนี้ยายนงลืมผักกะแยงอยู่ร้าน ก็เลยบ่ได้ใส่ผักกะแยงปกติสิได้ใส่ทุกเที่ยว แต่ก็ได้ใส่ผักขาอยู่นะ
แกงหน่อไม้ทุกมื้อนี่ก็ประยุกต์จักหน่อยนี่ ใส่บักอื้อใส่หยังเข้าไปใส่บักบงบักบัวพะยาใส่ผัก
มัน
พะยาใส่ผักใส่เห็ดหูหนู แกงหน่อไม้ตะกี้มันบ่มีเด้ ก็แกงหน่อไม้ก็คือแกงหน่อไม้ซื่อๆเด้ ใส่กุจีแมงกินนู่นมื้อ
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนสิไปขัวกุจีหน้าฝนก่อน
บ่มีดอก
มีอยู่
มันถึกยาตายไปแล้ว กินไปคุยกันไปครับผม ตามภาษาผู้เฒ่า มักเว้าความหลัง ความก่อนความหลังเนี่ยครับเขาเรียกว่า ผู้เฒ่าเว้าความหลังเนี่ยของแท้ครับ กินข้าวปั๊บเว้าแต่ความหลังของเจ้าของ มันก็เป็นความทุกข์อีกแบบนึงครับผม ได้บอกให้ลูกให้หลานฟัง ว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นแบบนี้กินแบบนี้ล่ะ ปู่ย่าตายายเคยพากิน ก็เติมได้ง่ายมากแล้วครับผม บอกง่ายเพราะบ่เว้ายากคือทุกมื้อนี้เด้
<laughs>
คนสมัยตะกี้
เอาพ่อเขา ซื้อสิจับ
พอไปให้ไปหน้ามามันรู้จักแล่นรับแล่นต้อนเด้สมัยตะกี้ ทุกมื้อนี่นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยอยู่แล้ว
ฮอดแล้วบ่ติ
มื้อแรกมีหยังกินเนี่ยมันถาม
อืมจะไปบอก
บ้านหมู่เจ้าเป็นอยู่บ่
<laughs>
ผมว่าเป็นทุกครัวเรือนอยู่เลย กินบ่แซ่บบ่นัวก็จะว่ากันนะครับผม แกงหน่อไม้เนาะจะมันแซ่บส่ำใด <laughs> มันก็แซ่บส่ำแกงหน่อไม้ครับ
ถึงมันแซ่บอยู่มันฮ้อน แต่ว่าก็เหงื่อแตกฟัด
บัว
ปกดวงออกไม่แห้งไม่แห้งตอนแรกยายน้องว่าสิรับค่าผ้าเขาพุ่นล่ะ มันเมื่อยได้มื้อนี้วันอาทิตย์นะพ่อเนาะลูกค้าก็
นั่น ลูกค้าก็หลายอยู่ครับ
หลาย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณหลายๆจ้า
คุณแม่มาจาก จากไอ้นั้นไสก็ จากทั้งอุบล
หลายคนอยู่มาทางไกล
มากินข้าวเพิ่นเป็น มาจากกาฬสินธุ์มาซั่น
จ้ะ
เพิ่นเป็นไทยหย่อไทย
แล้วก็อีกคนนึงมาจากไสก็พอ
ผู้ไทย
มาตามหาใส่ขวดว่าซั่นว่า กินแล้วประกันห่อพร้อม
เป็นพยาบาล
บ่
แฟนเป็นตำรวจ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
มาตามหาตำนานไส้ขอดว่าซั่นเจอตัวจริงแล้ว ห่อกลับบ้านพร้อม จะไปอวดทั้งบ้านนะ ไผอยากล่องใส่ขอดแบบบ่คือไผแล้วก็บ่มีไผคือ ร้านนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮากับส้มตอน ที่บ่มีไผคืออีกคือกัน มาเนาะมาลองเบิ่ง ใส่ขอด สูตรที่รับรองว่าติดใจทุกคน บางคนเนี่ยมันเบิดแล้ว เหลืออยู่คำเดียวห่อกลับบ้านว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> จะไปฝากคนเอาคำเดียวนี่นะโอ้ยผมว่าสิเฮ็ดให้อยู่ว่าซั่นมันเบิดก่อนว่าซั่นโอ้ยคนที่ห่อกลับบ้านคนที่ไปอวดทั้งบ้านวันนี้คือใส่ขอดของแท้ว่าซั่น อึ่งปอของแท้น่ะ
อิ่มมาได้พอมัน
เอาอิ่มก็อิ่มตัวเนาะ
อันนี้เธอไว้รอบสอง เพื่อลูกเพื่อหลานมา นี่เราจะแกงหน่อไม้
เอาละครับผม
ของง่ายๆของเฮ็ดง่าย
ง่ายๆ แต่อิ่มครับผม
จ้ะ
อิ่มครบกระบวนการทุก อัน ไอ มูลค่าของอาหารเบิดละเพราะว่ามีทุกอย่างครับผม
จ้ะ เฮ็ดตามที่เฮามีกินที่เฮามี <laughs> มื้อนี้มีหน่อไม้ก็ได้กินหน่อไม้จ้ะ
แต่ก็มีความสุข ครับผมสำหรับคลิปนี้
คันอยู่ร้านก็ได้กินลาบก้อยเนาะพ่อเนาะ <laughs> จ้ะ
อยู่ดีมีแห้งกันทุกท่านครับสำหรับคนที่ ลมหมอนนอนเสือลุกขึ้นมาเบิ่งนายฮ้อยเผือกครับผมกินข้าวเว้ากันม่วนๆครับผมบอกถึงความหลังเนาะสำหรับผู้เฒ่า
จ้ะ มื้อนี้อาหารบ้านๆแต่แซ่บ
ครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า